หลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าหลวงพ่อโสธรนั้นเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ในการให้พร ให้โชคลาภและช่วยให้เราแคล้วคลาดค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็ได้มีการออกรูปแบบวัตถุมงคลที่เป็นเหมือนแผ่นทองคำแท้คือเป็นอย่างนี้นะคะ ที่ซอโชว์ขึ้นไปด้านบนเนี่ยมา แล้วก็จะมีลูกค้าหลายท่านนะคะ ให้ซอได้ทำการนำมาขึ้นตัวเรือนเลี่ยมแผ่นทองแท้หลวงพ่อโสธรนะคะ ให้มีความแน่นหนามากขึ้น โดยเราตีกล่องนะคะ ทับงานเลี่ยมชิ้นเดิมของเขาแล้วเอาสายออก แล้วเราก็จะทำการ modify เปลี่ยนสายอันเดิมของเขานะคะ เป็นสายทองคำแท้แบบ 96.5 ค่ะ โดยเทคนิคในการเลี่ยมนะคะ ก็แล้วแต่ดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกเลย แต่ว่าถ้าให้สวยจริง ๆ แล้วนะคะ ก็คืออาจจะเป็นการตีกล่องนะคะ เพิ่มความสวยงามประดับด้วยลวดลายต่างๆ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของลวดเล่งของการฝังเพชรนะคะ แต่ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวกล่องนั้นจะต้องมีความแน่นหนาที่สามารถยึดกับแผ่นทองนะคะ ซึ่งเป็นแผ่นทองบางๆ ที่เขาได้จัดสร้างออกมาเนี่ยให้ได้อย่างสวยงามและป้องกันรอยขีดข่วนค่ะสำหรับตัวกล่องนี้นะคะ หรือว่าตัวกรอบนี้นะคะ เราใช้ทองนะคะอยู่ที่ 90% ส่วนตัวสายทองคำนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกตามรูปแบบที่ลูกค้าชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายทอง 96.5 ในแพทเทิร์นแบบ 1 บาท 2 บาท หรือ 3 บาทค่ะ โดยจะถูกตีตาตอกตาตรงนี้นะคะว่าเป็น 96.5 อย่างสายเส้นนี้ลูกค้าเลือกเป็นสายทอง 3 บาทเต็มหน้าเลทเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าต้องการให้คุณพ่อค่ะ วันเกิดปีนี้คุณพ่อต้องประทับใจแน่นอนค่ะ